ความสุขของชาย นั่งตากลมชม ลมพัด วนสวย คุณชายเย็นสบายกะ ฮะคุณชายเว้น เย็นสบายอีกเย็นสบายอีกอ้วน เย็นสบายอีกอ้วน ลมมัดเย็นสบายคุณชาย นี่ที่ประจำของคุณชายเว้น ลมจะพัดจากระเบียงเข้ามาครับนี่โล่งโล่ง ลมเย็นนะ ลมเย็นเลยเว้น ฮะ ลมเย็นสบายกัน ลมเย็นสบาย <laughs> ลมเย็นสบายสบายจังจะเลย เอ้ลูกวัวตัวน้อยๆของพ่อ อากาศเย็นสบายเนาะ ฝนปลิวสลวยลมตีมาครับนี่ เย็นสบาย ที่ประจำของเด็กๆ ดูหนังก็เว้นดูหนังก็ เว้นลุกดูหนังไหม มา มาดูเจมส์บอนด์นี่มาดูเจมส์บอนด์กับพ่อ เจ้าบ่าวไปไหนบ่าว บ่าวมาหาเว้นไหม มานั่งนั่งข้างบนนี่มาบ่าว ข้างบนเย็นสบายมา พ่อก็นั่งระเบียงดูทีวี มาบ่าวขึ้นมาเร็ว มาเร็ว เออขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออขึ้นมาเนี่ย เออขึ้นมา อืมมันจะมาข้ามพ่ออีกบัก มันจะมาข้ามพ่อได้ไงนี่ ไปดูทีวีนี่ ดูเจมส์บอนด์มานั่งระเบียงกัน ไป เนี่ยดูโอเว่นนี่ ไปหาเว่นนะ เอาจะเข้าไปในบ้านไหม ดักมานี่ ดัก เอามาคาบเสื้อพ่อ เฮ้ย มาคาบเสื้อพ่อ นั่งลงนั่งลง เฮ้ย เฮ้ยนั่งลง นั่งลงนั่งลง เย็นเย็นเย็น ลมเย็นสบายลมเย็นสบาย นั่งลงนั่งลงกันมาม็อบม็อบ เบา นั่งลงเบาเนาะ ลมเย็น ลมเย็นสบายครับอันนี้ฝนจะตกอีกแล้ว อืมอืม บังพ่อพ่อจะดูหนังอะพ่อจะดูเจมส์บอนด์ พ่อจะดูเจมส์บอนด์อยู่ อืมจะมาเลียหน้าพ่อเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปนอนอย่างกับโอเว่นนะไปเย็นสบายปะ จะมาบังพ่อแล้วไหมอะพ่อจะดูเจมส์บอนด์อยู่นะ ไปไปไป นั่งลงลง เฮ้ยเฮ้ยจะมาเลียพ่อทำไม บังพ่อไปนั่งลงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะดูเจมส์บอนด์นะ อ่ะเราดูกับพ่อนี่ นั่งลง เออนอนดูกับพ่อนี่เออนั่งนั่งดูเจมส์บอนด์กัน นั่งดูนี่นั่งนี่ <laughs> เว้นเฉลียมมองเออ มานั่งข้างนอกระเบียงลมโกกเย็นสบายครับ เปิดประตู ดูเจมส์บอนด์กันนะ อ่ะหมอบลงบาหมอบลง บาหมอบ เออหมอบหมอบเออ ดูทีวีด้วยกันนี่กัน นั่งดูด้วยกัน สามคนพ่อลูก ดูเจมส์บอนด์ดูเจมส์บอนด์ เว้นหลับแล้วกัน ลมเย็นสบายเนาะ คุณชายนอน สบายกะ กิ้งไปกิ้งมาลมเย็นสบายหน่อยเนี่ยลมโกกเย็นสบาย ดูลมเย็นพัดสวยเลยครับ ฟ้าครึ้มนะครับฝนจะตกครับที่นี่ที่ลำพูน เย็นนี้ที่ลำพูนครับ อากาศเย็นสบายฝนน่าจะตก ดูคุณชาย พ่อกับเด็กๆมานั่งระเบียงครับนั่งดูทีวีข้างนอก ดูคุณชายคุณชาย คุณชายดิ้นไปดิ้นมา บ่าวๆนี่ บ่าวๆก็นอน ดูทีวีกัน อากาศเย็นครับเนี่ยลมโกกเข้ามาที่ระเบียง เป็นที่ประจำของเด็กๆอยู่นะอ่า ดูคุณชายเว้นคุณชายเว้น <laughs> เย็นสบายใจกัน อืมอืม อืม จามสิพ่ออีก อืมพายุจะมาหรือเปล่าเนี่ย ลมแรงเลยครับดู ต้นมะขามปลิวสวัยเลย แหมคุณชายเว้น โอ้ลมแรงมากคุณชายเว้น ลมแรงลมแรง ลมเย็นสบายอะ ลมเย็นสบายนะลมเย็นสบายแหม เบาๆแล้วเบาๆเย็นก็อันนี้สุกหรือยังเนี่ย เนี่ย <laughs> ความสุขของเด็กๆดูท้องท้องเบา ขนปลิวสบาย เย็นนะเว้นเย็นนะ ลมเย็นนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเที่ยวเนาะ ไปเจอร้านคาเฟ่ใหม่ละให้สุนัขเข้าได้เนาะ ที่ลำพูนเนาะเออเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเจอกับน้องพอลลี่เนาะเออน้องพอลลี่ เย็นสบาย เย็นสบายเย็นสบายจังเลย เย็นสบายครับ ลมเย็นครับเว้น เย็นสบาย <laughs> เย็นสบายนอนพ่อก็นอนระเบียงนี่แหละ ดูทีวีด้วยกัน